นะครับ
เดี๋ยวดึงอยู่
ผมวัชรพล อิ่นแก้ววันนี้มาต่อวงจรการควบคุมกระบอกสูบสองทางโดยทาง อ้อมครับ
อีกทีแล้วนะ
เอาแล้ว ปิดแล้วครับ เข้า วาล์วบริการครับ วาล์วบริการครับ เข้า3/2ครับ กด3/2ออก3/2เข้า Z ครับ ออก ออก3/2เข้าบริการ
ไอ้กิ่งบนซอย มันยุบไปแล้วมันซอยได้ไง ดีกินก้นเนื้อ
นะครับ มันเกิดมัน โดนหลอก
ถูกแล้ว โอ้ย
บอกเลยครับพี่แน่
กระบอกสูบทำงานครับผม
มันก็รู้ทั้งรู้อ่ะก็ยังจะเสียบรูเดิม